บ้านเช่าที่คุณฝันหา สัมผัสชีวิตสุดหรูในพัฒนาการ 31/1 กับทาวน์เฮ้าส์ 3 ชั้น ใจกลางพัฒนาการ จอดรถได้ถึง 3 คัน ให้ความสะดวกสบายที่มีครบ จบได้ในที่เดียว รอคุณอยู่ 3 ชั้น 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ พร้อมเครื่องปรับอากาศทุกห้อง อย่าพลาด สร้างความทรงจำใหม่ในบ้านเช่าที่ใช่สำหรับคุณและครอบครัว ชั้นล่างกว้างขวางโอ่อ่าเหมาะเป็นที่นั่งพักผ่อนสำหรับท่านและทุกคนในครอบครัว มีมุมสำหรับวางโต๊ะรับประทานอาหารร่วมกันได้ทุกวัน ห้องครัวมีเตาแก๊สอ่างซิงค์เครื่องดูดควันจากเตาชั้นเก็บของติดผนัง และตู้เก็บของใช้จิปาถะ พร้อมตู้เย็นเก็บอาหารสด ผนังปูด้วยกระเบื้องทำความสะอาดง่าย ครัวขนาดใหญ่รองรับการทำครัวทุกขั้นตอน ทั้งเตรียมวัตถุดิบถึงขั้นตอนผัด ทอด ต้ม ปิ้ง ย่าง และยำได้ตามอัธยาศัย บันไดระหว่างชั้นแข็งแรง สวยงาม ขั้นบันไดและราวบันไดมันวาววับมีพื้นที่ระหว่างห้อง เดินสวนทางหรือทักทายหรือ say goodnight ก่อนนอน ห้องนอนห้องแรกอยู่ทางด้านหน้า มองเห็นวิวด้านถนน ติดตั้งมู่ลี่ปรับแสง มีเครื่องปรับอากาศสภาพใหม่ ห้องนอนอีกห้องอยู่ทางด้านหลัง built-in ด้วยตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่ ด้านหลังเป็นห้องน้ำขนาดประมาณห้องนอนอีกหนึ่งห้อง ประดับตกแต่งด้วยกระเบื้องโทนขาวดำ อ่างล้างหน้าเก๋ไก๋แปลกตา มีอ่างอาบน้ำพร้อมเครื่องทำน้ำอุ่น และแน่นอนชั้น 3 ต้องอยู่ถัดจากชั้น 2 มีห้องนอนด้านหน้าหนึ่งห้อง ห้องลักษณะเหมือนห้องนอนชั้น 2 ใช้งานน้อย สภาพห้องจึงสวยสภาพดี มีเครื่องปรับอากาศที่ปรับให้มีความเย็นได้ตามปกติ ด้านนอกก่อนเข้าห้องนอนห้องที่ 4 มีห้องน้ำให้อีกหนึ่งห้อง มีเครื่องทำน้ำอุ่น แยกไว้ให้ใช้สำหรับผู้ที่พักบนชั้น 3 โดยเฉพาะ ห้องนอนด้านหลังให้ความเงียบสงบกว่าใคร เหมาะสำหรับสมาชิกในครอบครัวที่ต้องการความเป็นส่วนตัวโดยเฉพาะ